สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
มีการรายงานว่าเกิดเหตุทะเลาะกันระหว่างทนายความในโรงอาหารในศาลสูงเดลี โดยคลิปวิดีโอดังกล่าวที่ถูกบันทึกโดยทนายอีกราย ได้ถูกเผยแพร่ลงบนโซเชียลมีเดีย จนกลายเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้ โดยมีการรายงานว่าเหตุเกิดจากการโต้เถียงกันเรื่องที่นั่ง และมีรายงานต่ออีกด้วยว่า ทนายความหญิงในคลิปได้ตบทนายอาวุโสที่เป็นคู่กรณี หลังเหตุทะเลาะวิวาทได้ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น จากคลิปดังกล่าวจะเห็นได้ว่ามีทนายความหญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ท่ามกลางอาหารที่หกหล่นกระจายเลอะเทอะ และโดยรอบเต็มไปด้วยบรรดาทนายความอินเดียที่อยู่ในสถานการณ์และเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด โดยทนายความหญิงคนในคลิปได้ตะโกนกล่าวว่า ทนายความระดับอาวุโสมาขอให้เธอลุกออกจากโต๊ะที่เธอกำลังนั่งรับประทานอาหารกลางวันอยู่ แต่เธอไม่ยอม และอ้างว่าจะแจ้งเรื่องนี้ไปยังหน่วยงานระดับสูงเพื่อความยุติธรรม อย่างไรก็ตามมีทนายคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ได้เข้ามาเผชิญหน้ากับทนายความหญิงคนดังกล่าว ก่อนอ้างว่าเขานั้นได้บันทึกทุกอย่างแล้ว และขอให้ทนายหญิงคนนั้นออกไปจากโรงอาหาร พร้อมบอกว่าทนายหญิงคนนั้นโกหก และตบทนายอาวุโสที่ไม่ได้มีความผิดใดๆ โดยหลังจากนั้นทนายความหญิงคนดังกล่าว จึงได้ถูกผู้ช่วยของเธอพาตัวออกไป
हाँ हाँ विटनेस है, निकल बाहर यहाँ से। विटनेस सब विटनेस है। थप्पड़ मारा श्रुति को।